เจ็ด Plus ส่งมาเพิ่มความจุเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ของเดิมลูกค้าคือ สามสิบสอง จิกนะครับ สวัสดีครับผมจาก MacUp Studio นะครับ คลิปนี้ก็จะเพิ่มความจุ iPhone เจ็ด Plus นะครับ ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ สุรินทร์ เจ็ด Plus ส่งมาเพิ่มความจุเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ของเดิมลูกค้าคือ สามสิบสอง จิกนะครับ ส่วนนี้จะเป็นกล่องที่ลูกค้าส่งมานะครับ จากสุรินทร์นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวส่งให้ช่างจัดการเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะส่งกลับทันวันนี้เลยนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการเพิ่มความจุ iPhone เจ็ด Plus นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม ก็ขั้นตอนก็มีหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เครื่องก็กลายเป็น ร้อยยี่สิบแปด จิกแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม MacUp Studio ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม